พิมกะสิมาลองเสื้อของพี่เกลเนาะ ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะจ้ะ เป็นของขวัญรางวัลที่พิมพ์เล่นเกมไล่เนาะ แล้วพิมกะได้แกะแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพิมกะสิมาเบิ่งว่ามีสีหยังแหน่เนาะจ้ะ มีสีขาวเนาะ เดี๋ยวพิมกะสิตั้งกล้องดีๆ แล้วกะเบิ่งก่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ จ้ะทุกคน นี่เป็นสีน้ำเงินเนาะ น้ำเงินแล้วก็สีฟ้าอ่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เกลลาวออสการ์ว่ะจ้ะ <laughs> พิมเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเด้อจ้ะ เกลลาวเนาะ ขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อจ้ะ เสื้องามหลายเนาะ เดี๋ยวน้องพิมสิลองใส่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะ ได้สองโตจ้ะ น้องพิมกะเล่นเกมไล่เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นช่องของยูทูบของเพิ่นได้เนาะ ช่องยูทูบเพิ่นกะเกลดาวมอดก้าว่ะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพิมกะสิขึ้นช่องให้เบิ่งเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แล้วพิมสิลองไปใส่เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ โอ้ย พิมกะมักเนาะ พิมเป็นคนมักใส่เสื้อยืดเนาะจ้ะทุกคน แล้วพิมสิใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ แล้วพิมขออนุญาตไปใส่ก่อนจ้ะ สบายดีเด้อทุกคน มาเข้าสู่ช่องสาวพิมปากเซเด้อจ้า พิมกะมาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะทุกคน มาใส่เสื้อพี่เกลลาวเนาะ ที่เพิ่นส่งมาให้น้องพิมเนี่ยเนาะ พิมกะได้ฮับเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่เกลจ้า งามหลายเนาะ เป็นเสื้อยืดเนาะ น้องพิมก็พันแขนเนาะ ถ้าไผบ่มักพันก็ปล่อยเป็นธรรมดาก็ได้เนาะ แขนก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ เป็นเสื้อผ้ายืดงามหลายจ้ะพี่เกลเนาะ ขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อจ้ะ น้องพิมกะไล่แล้วจ้า สองโตจ้ะพี่เกลจ้า ขอบคุณพี่เกลหลายๆ เนาะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวเนาะจ้ะ เกลลาวมอดก้าจ้ะ ถ้าน้องพิมบอกผิดก็ขอโทษเนาะ น้องพิมกะน่าจะเป็นมอดก้าเนาะ ประเทศที่เพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพิมกะสิขึ้นช่องยูทูบให้ทุกคนเนาะ เพื่อสิให้พี่ๆ ทุกคนเข้าไปติดตามชีวิตของเกลลาวมอดก้าเนาะจ้ะ เพิ่นกะอยู่เมืองนอกเนาะ ไปติดตามชีวิตเพิ่นว่าเพิ่นใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเป็นจั่งใดเนาะ กะพิมกะขอฝากพี่ๆ ทุกคนเด้อจ้า เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่เกลลาวมอดก้าเด้อจ้า ที่พี่น้องพิมพ์ไล่เสื้อมานี่จ้า น้องพิมกะสิเว้าให้ฟังเนาะ น้องพิมพ์เล่นเกมได้จ้า น้องเล่นเกมจากบ้านพี่เกลลาวเฮาเนาะ เพิ่นกะเลยเล่นเกมจ้า ไผทายตัวเลขสามโตทายถูกเนาะ กะได้เสื้อสองโตกับขนมเนาะ ขนมเนี่ยแม่นพี่เกลลาวส่งให้น้องพิมพ์ก่อนหน้าที่เสื้อสิมาเนาะจ้ะทุกคนเนาะ น้องพิมพ์ก็ได้โพสต์ลงชุมชนไปแล้วเนาะจ้ะ และมื้อนี้เสื้อมาฮอดพิมเนาะ เพราะว่าเพิ่นน่าสิให้เขาเฮ็ดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะทุกคนเนาะ กะส่งมาฮอดน้องพิมแล้วเนาะ เป็นเสื้อผ้างามหลายจ้ะ แพรกะเป็นเสื้อยืดจ้ะทุกคน ใส่สบายเนาะ น้องพิมก็เป็นคนที่มักใส่เสื้อยืดเนาะจ้ะทุกคน เพราะว่าน้องพิมเป็นคนอ้วนเนาะ ใส่แนวอื่นกะสิบ่ค่อยถนัดเท่าเสื้อยืดเนาะจ้ะ จ้าทุกคน น้องพิมกะขอขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อจ้ะ น้องพิมกะได้ฮับเสื้อสองโตเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่เกล น้องกะขออวยพรให้พี่เกลมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็ขอให้พี่เกลมีแต่ความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะจ้า กะในปีนี้ก็ขอให้พี่เกลหาเงินหาคำหลายๆ เนาะจ้า ก็ขอให้พี่เกลมีความฮักที่สมหวัง และก็ขอให้พี่เกลมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ สิ่งที่พี่เกลให้น้องมาเนาะ ก็ขอให้กลับไปหาพี่เกลร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้าพี่เกลเนาะ น้องก็ขออวยพรเนาะ พิมกะบ่จักสิเว้าหยังเนาะพี่จ้าทุกคน ตื้นตันดีใจเนาะ พิมกะขอให้สิ่งที่พี่เกลให้น้องมาเนาะ ก็ขอให้กลับไปหาพี่เกลร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ก็ขอให้พี่เกลมีแต่ความสุขความเจริญหลายๆ เด้อจ้า น้องพิมกะดีใจเนาะ น้องพิมกะได้เสื้อสองโตจากพี่เกลเนาะ เป็นช่องยูทูบพี่เกลในเสื้อน้องเนาะ ในเสื้อเลยจ้ะ กะน้องพิมกะสิเป็นที่ระลึกเนาะ ดีใจ แล้วกะบ่คิดว่าเฮาสิเป็นคนโชคดี แล้วกะได้เสื้อเพิ่นตั้งสองโตเนาะจ้าทุกคนเนาะ คนกะเล่นกันหลาย แต่กะได้กันบ่ทั่วบ่ถึงจ้า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่ 40 โตจ้ะ เป็นเสื้อเนาะ น้องพิมก็เป็นคนโชคดีได้สองโตจ้ะ ก็ขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อ น้องพิมก็ดีใจเนาะ และน้องพิมก็สิขึ้นช่องพี่เกลเนาะ ก็ฝากพี่ๆ ทุกคนเข้าไปเป็นกำลังใจพี่เกลลาวให้น้องพิมพ์เด้อจ้ะ ไปติดตามชีวิตของเพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ งามหลายจ้ะ เป็นเสื้อยืดเนาะ คลิปนี้กะสิขอลาไปก่อนจ้าทุกคนเนาะ คลิปนี้พิมกะสิขอจบลงส่ำนี้เนาะ พิมกะได้ฮับเสื้อสองโตเรียบร้อยแล้วกะมาใส่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ กะเป็นเสื้อยืดใส่สบายๆ จ้าทุกคน กะพิมเป็นคนอ้วนเนาะ กะใส่แล้วเข้าไปกะพอดีเลยจ้าทุกคนเนาะ กะขอบคุณพี่เกลหลายๆ เด้อจ้า กะก่อนสิไปกะขอขอบคุณขอบใจทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่องสาวพิมปากเซหลายๆ เด้อจ้า กะขอฝากช่องพี่เกลลาวนำเด้อจ้าทุกคนเนาะ กะไปตามติดชีวิตของเพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะจ้าทุกคนเนาะ ว่าเพิ่นสิถ่ายทำหยังออกมาให้พี่ๆ เพื่อนๆ พ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องได้เบิ่งกันเนาะจ้า คลิปนี้กะพิมกะสิขอไปแล้วเนาะจ้า พิมกะได้เสื้อผ้างามๆ เป็นเสื้อยืดเนาะ จากช่องพี่เกลลาวเนาะ เพิ่นกะส่งมาให้น้องพิมเนาะ แล้วกะได้ฮับเป็นที่เรียบร้อย แล้วกะใส่แล้วกะถูกใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้กะสิขอลาไปก่อน ขอขอบคุณขอบใจทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า กะบ๊ายบาย